สวัสดีครับ Banna Garage ครับอันนี้มี Suzuki Burgman นะฮะขี่มาไกลมา service หลายอย่างครับโช้คหน้านะครับ เปลี่ยนน้ำมันเบรกหน้าหลังนะครับไล่ flushing ทั้งระบบล้างปั๊มนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องพร้อมกรองนะครับอันนี้ก็ใช้เป็นกรองแท้ของซู aftermarket ก็ ไม่ค่อยมีอะไรนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเกลียวพวก Honda ซูเกลียวเขาเอกลักษณ์นะครับลงมือเซ็ตโช้คก่อนแล้วกัน ครับพามาดูโช้คหน้า Suzuki Burgman หกห้าศูนย์นะก็เป็นโช้คหัวตั้งนะครับ Telescopic นะครับ แกนขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้ดีมากนะได้รับการ setting น้ำมันดีๆนะครับ โช้คจะนุ่มนะครับ สปริงเนี่ยไม่ต้องไปเปลี่ยนก็ยังได้นะครับสำหรับผู้ขับขี่ที่น้ำหนักไม่ได้เยอะเกิน range ของสปริง standard ที่เขาจะรับได้ ตัวนี้เป็นสปริง progressive นะครับ รับน้ำหนักรับแรง กระแทกได้ดีมากนะครับหลายๆคนนะครับอยากจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนตามแรงความป้ายยานะครับของพ่อค้านะครับบางคนขายก็ราคาก็ค่อนสูงนะฮะแต่สำหรับผม ที่เคย test ดูนะหลายๆคันนะครับผม สรุปให้คือไม่ต้องไปเปลี่ยนนะครับ setting ด้วยน้ำมันของ Ohlins นะครับ ทำที่เนี่ยจบหลายคันแล้วนะครับไม่บานปลายด้วยไม่ใช่แบบโอ้โห จบแบบหลายพันเลยแปดเก้าพันหมื่นนึงนะก็ไม่ได้มีความจำเป็นนะครับส่วนที่มัน <coughs> จำเป็นจริงๆอย่าง เอ็กซ์ เอ ดี วี อย่างเงี้ยอ่าโอเคอันนี้ผมเสนอขายนะครับเพราะว่า มันมีความจำเป็นที่เราจะต้องเปลี่ยนเพื่อให้ มันรับแรงได้ดีกว่าอันนี้ของเดิมมันดีอยู่แล้วนะครับก็เอามา setting ใหม่นะครับน้ำมันเบรกนะก็สีก็เข้มนะเก่าได้ที่นะครับแล้วก็ดูดทิ้งดูดทิ้งแล้วเราก็เราจะเติม Liqui Moly ดอท สี่ เข้าไปนะเปลี่ยนด้วย Liqui Moly ดอท สี่ ทนอุณหภูมิได้สูงนะครับเบรกแล้วมั่นใจนะไม่ fade เปลี่ยนใหม่ทุกสองปีนะครับสองปีหรือว่า สองหมื่นโลนะฮะเพื่อประสิทธิภาพนะตัวนี้ก็ไม่ได้แพงมากไปทำเองก็ได้นะหรือจะให้ทางร้านทำให้ก็ได้นะเปลี่ยนน้ำมันนะเสร็จแล้วเราก็ทำการมาล้างลูกสูบเบรกนะครับเราใช้ brake cleaner ของ Würth นะอันนี้ก็ล้างให้สะอาดก็ ต้องขัดต้องอะไรด้วยนะไม่ใช่แค่ฉีดๆนะ ทาจาระบีนะ เอส เค เอฟ นะครับ ทนอุณหภูมิสูงนะครับราคาก็แตกต่างกันเช่นกันใครที่ใส่ใจทำเองก็จะรู้ว่าขั้นตอนมันจะค่อนข้างเยอะนะไม่ใช่ว่า ลูบๆแป๊บๆแป๊บๆแล้วก็เสร็จนะ
ลงไปเจอกับบรรดาแขกเหรื่อ
ล้างนะครับ
ขณะลิเลียเดินสำรวจไปรอบๆก็ไปเจอนิโคล
ถอดลูกสูบล้างทำความสะอาด นะครับแล้วก็หล่อลื่นโดยจาระบีนะครับก็จะมี
ลูกสาวของเฮนรี่เข้า แม้หล่อนจะเป็นหญิงเป้าหมาย แต่ลิเลียก็จะปล่อยให้หล่อนเธอลอยหน้าลอยตาไปก่อน
จาระบีก็จะมีจุดนี้ สลัก บริเวณขาผ้าเบรกที่มันสไลด์แล้วก็สลักผ้าเบรกนะ
ทว่าระหว่างเดินผ่านนิโคลก็ทักเธอ ซึ่งเธอก็ตอบแทนที
เดี๋ยวก็ถอด ผ้าเบรกนะฮะ
โดยไม่รู้
ล้างด้วย
ดูเหมือนนิโคลจะไม่ค่อยถูกคอหรือกิลลี่เท่าไหร่
brake cleaner นะเพื่อ ล้างฝุ่นออกนะครับ
เมื่อกิลลี่ลงมาพบบันกับที่อยู่ใหม่ที่หล่อนกำลังจะย้ายลิเลียที่ได้เห็นก็ทำหน้าครุ่นคิดเหมือนจะลงมือทำอะไรบางอย่าง หลายวันผ่านไป เมื่อลิเลียเจอข่าวหญิงสาวจบชีวิตตัวเอง ตัวเองว่าต้องเจออะไรมาบ้าง เธอก็ปลอบประโลมพ่อโดยบอกยังดีที่ลูกสาวของพ่อยังมีชีวิตอยู่ไม่เหมือนกับลูกสาวของเธอ พ่อก็นิ่งไปสักพักก่อนบอก ฝึกฝนการใช้อาวุธ แล้ววันหนึ่งขณะเธอไปเยี่ยมหลุมศพของลูกสาว เธอก็หันไปเห็นลูกยืนอยู่ ซึ่งลูกก็พูด นอกก็เจอเข้ากับพวกตำรวจพอดี
น้ำมันเบรกนะครับของเก่าก็อายุการใช้งานก็นานนะฮะสีก็จะคล้ำๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะดูดออกแล้วก็
แต่เธอเจอตัว หน้า พวกตำรวจเลยทักเธอกลับทำให้เธอโล่งอกที่ไม่ถูกสงสัย
ใส่ของใหม่เข้าไปแล้วก็ฟลัชชิ่งออกมาทางปลายทางนะครับ
ทันใดนั้นเองก็สังเกตเห็น
จะได้สะอาดเป็นน้ำมันใหม่ทางระบบนะครับ
จอร์จพาพาตกน้ำเธอจึงหนีล้อมด้วยจังหวะนั้นเองรถไฟก็มา
ก็เปลี่ยนด้วยกล่องน้ำมันเครื่องของ Suzuki ของแท้
ชายที่เผือกขึ้นไปบนรถไฟ
นะครับ
ส่วนเธอก็มัวยืนตะลึงจนทางรถพ่อก็จูบเธอ
ซู Burgman นะครับก็เบอร์ recommend ก็เบอร์สี่สิบ
รถตำรวจก็เปิดไซเรนพร้อมกับส่องไฟมาที่ทั้งคู่
นะครับ ตอนนี้ก็ใช้เปลี่ยนกรองก็อยู่ที่สองจุดเก้าลิตรนะครับ
ที่เธอตกใจขณะที่ได้รู้เธอไม่ได้จะถูกจับ แต่นั่นเป็นพวกกับอเลสนั่นเอง
ก็คือสามกระป๋องเหลือติดก้นกระป๋องนิดๆนะครับ
เมื่ออเลสขอให้เพื่อนช่วยแวะไปส่งเธอที่ก็จึงกล้า
ถ้าไม่เปลี่ยนกรองก็สองจุดหก นะครับแต่เปลี่ยนเถอะนะครับ
จึงพามาส่งเธอ
เป็นทุกรอบเถอะ นะครับ
แต่พอได้รับ ด้านอเลสเมื่ออยู่ส่งเคที่ก็ชวนรถออกจากต้นไม้และก้มลงจูบเธอดูดดื่ม
ครับก็ เรียบร้อยนะฮะสำหรับการเซ็ตโช้คหน้านะครับแล้วก็ เปลี่ยนน้ำมันเบรกนะครับ
เธอที่มีใจให้เขาและจูบตอบ
ฟลัชชิ่งทั้งระบบนะครับหน้าหลังมาดูความนุ่มนวล
นั่นเลยทำให้พวก หลังอเลสกับเล็กซี่เข้านอน
นะฮะ
ก็เป็นเวลาเดียวกับที่เคที่ยังไม่หลับเพราะมัวพะวงกับเคที่
นุ่มเลยนะครับรถใหญ่ๆอย่างนี้นี่ต้องการโช้คที่นุ่มนวลแล้วก็หนึบพร้อมที่จะ
จนความสัมพันธ์ของเธอกับอเลสเป็นอย่างไรต่อไป กับเขาที่นอนไม่หลับเช่นกัน
หยุดแรงเต้นแรงสั่นนะครับไม่งั้นมันจะขี่แล้วมันจะเมื่อย
ดังนั้นเลยไปที่ร้านค้าและก็เรียกเขาตอนเวลาที่
มั่นใจก็แวะมาใช้บริการนะ Banna Garage ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
โดยที่เรีย